ผักตากแดดนั่นเอาบ้านนี้มากินข้าวนำ โอนดัวซัวสนามตำบักหุ่ง
ของผู้ใด คือปลูก
นิดหน่อย
คือปลูกได้กินผักแล้ว
อาดมันไว้บัด
ดอกผักงามงามเอากินเลยกินเลยเขาตำบักหุ่งอยู่ถ่ายอยู่
เฮ้ยมาเอาเก้าอี้ยางขึ้นมานั่งแน่น
แม่นนี่หยังเนี่ยเอามึงคือมีดอกผักผัดมาคือกัน
ปูน ก็ค่อยซื้อดอกผัก
บอกกันมาเนี่ย
เออ
เก้าอี้นั่งเก้าอี้ยาง
อันนี้ป่นบางหันอีแม่กินป่นนั่นป่นเบิด
เอากันยังว่าละมัน
เขา
ดอก
เอาดอกมันเป็นผักดอกเนาะ
โซเลกันจ้ะพี่น้อง
ดอก
เขาก็เด็ดตั้งหากเขา
มันเป็นผักดอกนะ
โอ้ ย โอนอัวซัวสนามกัน
โอ้ยบ่ถอดหมวกเลย
ต้นมันเก่ามาหรอก
บ่ถอดก็กินโลด
ทำงานก่อนว่าสิทำงานก่อน
ต้นดอกไม่ยางเลยล่ะ
เออ คน
ดอกตั้งหาก้ต้นตั้งหาก
โอ ย ชีวิตอีสานบ้านเฮาโอนอัวซัวสนาม พี่พี่พี่น้องน้องๆขึ้นจากกินข้าวกัน <laughs> มึงหงายหลังต่ำเด้ออีสิงเบิ่งดีๆเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตูดมาอีกจักหน้อยตูดโต๊ะนี่เข้ามาอีกจักหน้อย
พอแล้วพอแล้ว
เออ
มาอีก
พอแล้ว
โอ้ยนะหมอเจ้าสิโร
พอแล้ว
อืม
ดิ้นไปดิ้นมาบักหมอที่ตก
เบิ่งอยู่
ยำป่นไปใส่แก้ว
เออมานับก็มาอีก
จำป่นใส่แจ่วจำแจ่วใส่ป่นเอาหิวมันสวยแล้วเด้ ตัวหนึ่งท่าอยู่หันอยู่ทางหลังพี่เด้ อยู่ทางหลังเพีย
หลังบ้านสองตัวนี่เด้
เนี่ยปั๊มเนี่ยได้
กินกินกิน
เนี่ยปั๊มใช่
มันสิอิ่มก้อนตำบักหุ่งเด้
มันดามเหรอแก้วหัวเขา
อิ่มก้อนตำบักหุ่งเด้อ
บ่อิ่มดอก บ่อิ่มง่ายดอก
อืม เอาใจแม่งบ่ได้ตินาง
อืมประมาณเลย
ไอ้ก็จัก สองขีดสามขีดเนี่ย มันกินอย่างบ่มันเหมือดบ่
มันต้องมามันเบิด
บ่ทันเอา
มันเบิดเนี่ย
มันบ่เบิดดอกมันบ่ได้อากาศ
มันแม่นบ่
แต่ไปแต่มาก็ปิดแล้วเปลี่ยนไป
มัน ข้าวใส่ถ้วยข้าวเย็นตินั่นนะ
อืม
มันแหลวหลายเอาออกจากหมู่ติ
บ่มีมาเลยเด้มั้ย
มันไม่ตัวเดียวมันเหนียว
ใส่หมวกกินข้าวฟ้าวไปเฮ็ดงานพะนะบ่ถือบ่ซ่ากันดอกพี่น้องเอ้าอีสานบ้านเฮามารวนทวนทานจังซี่ล่ะ พู้น
ทำไมยังหาเจ้า
เอามาเดียวก็ได้มันบ่ได้นั่งขอยบ่ทันได้กินดอก
มาตัวเดียวตัวนึงเอาไว้นั่งหลังบ้านยามซักผ้าซักหยังน่ะนะ คนมาหลายก็บ่
ตำบักหุ่งมาบาดนี่ เขามากิน
เนี่ยไม่กิน
แล้วอิ่มแล้ว
แม่เราอิ่มแล้ว
แก้วขึ้นมาเออยับไป
เรากินแต่ก่อนหมู่ถึงเวลาเราก็กินเลยกินยากินหยัง
มันยังเนี่ย
เอา
สดดีเด้ว่าง
ซ้อน จังไรสั่น
มันหลายไปยังมันหลายคนก็ท่านมานั่ง
เดี๋ยวโฆษณาไปน้อง
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บตาแซ่บแซ่บปูดองเด้อพี่น้อง
แซ่บด้วยครับ
ป่น
เนี่ย
ตำบักหุ่งส้มผัก แจ่ว
อือหือ
อืมอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะสุดยอดแล้วจังซี่
บักเทียมโดนสิวะ
ว่าแต่หิวกินกับหยังก็แซ่บ
ครับผักไม่บักเขียบครับ
อืมแม่น โอ้ยขา
มาแม่ละหมวดนั่นหายัง
อืมครับ
มาเยอะมาเยอะ ขาขาโอ้
อันนี้สองผัวเมีย สองผัวเมียพ่อโซนแม่โซนของอันพ่อโซนแม่โซนของบักโตแสบสองโตนั่นล่ะ
ป้าไปทำงาน
อย่างเงี้ย
อีสีนี่เป็นลูกสาวหลาแม่โซนสำลีเด้อจ้ะเด้อ
ไปทำงาน
อีสีอีดูอีมัน
อีสีอีดูอีมันซื้อมันน่ะ <laughs> หันเน็ตมันสั่งว่าเศร้าจักเทีย
แซ่บปะล่ะ
เอา
แซ่บ
อืม อืมนี่
โอ้ไม่เกี่ยวกับบืนใช้ชั่วโมง
อยาก
<laughs> อีเมียมา
ไม่ได้กินโดนคือว่าเนาะ
เมียว่าอีพรบ่มีแขวกระเบือนใส่ตำบักหุ่ง
เป็นไงนี่หรอคือว่า
อืม
พอดีละนะหมอ
เอา
เนี่ยใส่นะหมอพอดีละ
เอาอีกแล้ว ใส่นี่กำลังกินข้าวอยู่จะฟ้าว่า
เอาเข้าไปสีกินกันแล้วเข้าไปสีจังถุงนะเจ้า
ข้าเจ้าก้าวไปสีกินข้าวบ่แซ่บเด้อข้าวไหม้หุงเหนียวแหละเละบ่
เดี๋ยวใช่
ไอ้จมมาเขาเลย
ไหว แล้วกูหุงกูตั้งหากไผมักแบบหม้อข้าวบ่อึดบ่อยากยายพรมักเละก็หุงเละของเราไปเลยหม้อน้อยนั่น
เขาเก้าเดียวกันซักเอาเหนียว พากันกินข้าวไหมแล้วเขาบ่มีข้าวเปล่าบ่เขาเก้า
เดี๋ยวข้อยเอาหม้อใหญ่มาหุง ข้อยกินบ่ได้เด้อข้าวเละอ่ะเจ้า
จงไว้สามถุงคุณได้นั่นเขาเก้าน่ะ
นี่แหละจ้ะพี่น้องอ่อนอวดซัวสนามมากินมากินแล้วตี
ขายหมดแล้ว กูว่าสิขายเมื่อได้ยืมว่าจงไว้แต่กินเก้ากูจง
บ่ได้ดอกขายบ่ได้ดอกกูมักข้าวเก่าข้าวเจ้านั่น
เสียบนะ
อืม สวยแล้ว
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง